รู้เร็ว รักษาเร็ว สวัสดีครับ ผมกิตนันท์ เทตบรรจงครับ ชื่อเล่นชื่อมังกรครับ ถ้าจะพูดถึงประโยชน์ของการที่เรารู้ผลเร็วรักษาเร็วนะครับผมจากประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะครับผมก็คือเราเนี่ยพอมีอาการหรือว่าเรามีข้อสงสัยว่าเฮ้ยเราจะเป็น HIV หรือเปล่านะครับผมหรือเราไปมีพฤติกรรมที่เสี่ยงมาอย่างเงี้ยเราก็รีบโทรปรึกษาหมอ หรือว่าไปขอคำแนะนำกับคุณหมอก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตรวจก่อนเนาะว่าสถานะของเราเป็นยังไงคือจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้สถานะตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเราเนี่ยติดเชื้อ HIV หรือเปล่าเราจะไม่สามารถวางแผนต่อได้เลยว่าเราจะดูแลชีวิตของตัวเองไงต่อบ้าง อย่างเช่น ถ้าไม่ติดเชื้อ HIV เนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้รับเพรพหรือว่าใส่ถุงยางอนามัยในการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าถ้าจะมีลูกเนี่ยปรึกษาคุณหมอต่อได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราติดเชื้อ HIV เรารู้ผลเร็วสมมติติดภายใน 3 เดือนเนี่ยเราจะสามารถวางแผนการรักษาต่อเนื่องได้ในระยะยาวด้วย แล้วเราก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อได้ สามารถดูแลตัวเองต่อได้เรื่อยๆด้วยนะครับฉะนั้นอย่าลืมนะครับมาตรวจกัน แต่ถ้าไม่รู้สถานพยาบาลเนี่ยว่าจะไปตรวจกันที่ไหนเนาะเข้าเว็บไซต์ครับ lovetotest.org เข้าไ